And we're back on another edition of Interviews with Ranma, We Magazine, We Motorsports, You and Me Digital Magazine. We're here at the Buriram racetrack with the IDEMITSU 12-hour endurance race. It is very hot and very sunny outside, so I decided to find a nice air-conditioned room in order to conduct this interview because I do get lazy, it happens. Okay? Today,
ยังไม่ต้อง
we have a very, very, very nice opportunity to be sitting with three beautiful ladies that do a hell of a job on the racetrack. แข่งขันกันดุเดือดมาก Three Crowns หรือว่าทีมสามมงกุฎ right สังกะสีสามมงกุฎใช่ไหม With introduce yourself จาก
ป๊อยค่ะ
คุณ Point และคุณ
ลูกนัดค่ะ
นัดจังค่ะ
นาจัง right สามคนนี้คือว่าเขาสร้างทีมแล้วก็ฟอร์มทีมนี้ใช่ไหมโดยเหมือนกับว่าโดยจิตใจที่แบบว่าเกิน 100%ที่จะเข้าไปแข่งแล้วก็สร้างสถิติในการแข่งขันนี้ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
energy ให้มันขึ้นหน่อยฮะได้
ได้ค่ะใช่ค่ะ
โอเคเลยดีเลยดีเลยดีเลยใช่ไหมเพราะว่าเราคุยกันเราคงจะมี energy กันมานิดนึงแต่ว่าก่อนที่เราจะตะโกนแล้วก็เราจะเฮฮาปาร์ตี้กันไปซะเกินไปนะ
อ่าฮะ
เราก็จะมาคุยกันเรื่องนี้ก่อน ผมสนใจว่าทีมนี้เริ่มต้นยังไงอะครับ
ค่ะ
ใครจะเป็นคน
อ่ะนาจัง
เริ่มต้นยังไงเหรอคะ
อ่ะ
จริงๆก็ต่างคนต่างเป็นนักแข่งกันอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็พี่ป๊อยดีกว่าเป็นหัวเรือ <laughs> ของทีมนี้
อ๋อ ค่ะ
ใช่
ก็คือ เหมือนคุณพ่อของปอยอ่ะเขาสนิทกับคุณพ่อของนัทจังแล้วเขาก็เหมือนได้คุยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยเราน่าจะฟอร์มทีม
ครับ
ผู้หญิง
หญิงล้วนขึ้นมาสักหนึ่งทีมอะไรเงี้ยในเมื่อเขาก็มีอะไรนะ
อืม
senior team หรือการรวมทีมทั่วไปอยู่แล้วเขาก็เลย
อืม
ครับครับ
อยากจะฟอร์มทีมหญิงล้วนขึ้นมาโดยที่อย่างลูกสาวของ อย่างนัทจังเนี่ย
อืม
ก็ แข่งรถอยู่แล้วคุณพ่อเขาตกลงกันแล้วเรียบร้อยอันนี้
อืม
อ๋อ
ปอยทราบอีกทีก็คือนัทจังร่วมทีมเรียบร้อยค่ะ
โอเค
อืม
ส่วนของลูกนัทเนี่ยให้ลูกนัทเล่าดีกว่า
ของนัทก็คือพ่อนัทเป็นแชมป์ในรายการแข่งของคุณพ่อพี่ปอยซึ่งก็คืออาปอ
ครับ
ก็คือแข่งรถในรายการซูเปอร์เทอร์โบตลอดอยู่แล้วร่วมงาน
ครับ
regularly นะคะ แล้วก็ลูกนัทเนี่ยก็มีโอกาสได้แข่งรายการนี้ด้วย
ครับ
ก็น่าจะเป็นสิ่งที่อาปอมองเห็นว่าเราก็พอจะขับได้ นะคะ
พอจะกลับได้
ได้
พอจะขับได้ก็วันที่เขามาชวนเนี่ยก็คือค่อนข้างเซอร์ไพรส์เพราะว่าตอนนั้นน่ะยุ่งมากแล้วก็กำลัง stress out เรื่องการแข่งอีกรายการหนึ่ง
ครับผม
ใช่เขาก็เดินมากระซิบข้างหลังบอกว่าเอออยากจะชวนมาแข่งรถมาแข่งด้วยกันไหม
ครับ
เอออยากให้มาเข้าทีม
คือเขาไม่ได้ถามแบบตรงๆเลยเขามาถามแบบด้านหลัง
เออเขามาถามด้านหลังเขามาพูดเหมือนพูดเล่นกึ่งเล่นกึ่งจริงอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้บอกพ่อไม่ได้บอกพ่อตัวเอง
อ๋อครับ อ๋อ โอเค อ๋
อืม
เพราะว่ายังไม่แน่ใจ
อ ไม่
อืม
อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คืนวันนั้นเนี่ยก็เลยบอกพ่อว่าแบบเออเอาเปาะมาเล่าให้ฟังมาบอกอะไรเงี้ย
แน่ใจ
อืม
คุณพ่อก็ตกใจมากว่าเฮ้ยเขาน่าจะพูดจริงนะ
อืมอืมอืม
เออเขาน่าจะพูดจริงอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการคุยกันแล้วก็เข้าทีมค่ะ
อืม ใช่อ่ะ
ตอนนี้นี่นะดูเหมือนกับว่าทางคุณพ่อของทั้งสามด้านเลยอะคือบอกว่าคือเขาประสานงานกันเขาอะไรกันแล้วก็มาวางหมากมาวางอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
และ
ใช่
น้องสามคนอ่ะคือรู้สึกยังไงในการที่จะมารวมทีมกันครั้งแรกแล้วก็ฟอร์มกันยังไงอ่ะคือระหว่างสามคนนี้นะ
ใช่
สร้าง bond ยังไงคือเคยรู้จักกันมาก่อนไหมหรือว่าเคยแค่เจอกันในสนามหรือว่าเคยเป็นคู่แข่งกัน
อืม
ว่ายังไงอะความไอ้ friendship เนี้ยมันถูกสร้างมายังไงอะครับ
อ่า มันป๊อยก่อนก็ได้เนาะ
พี่ปอยก่อนแล้ว
ได้
อย่างป๊อยกับนัทจังเนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
กัน
อืม
โอเค
ใช่แต่กับลูกนัทเนี่ยไม่รู้จักเลยจนกระทั่งมาร่วมทีมด้วยกันใช่แต่ว่า
อืม ใช่
อ๋อ
ฝีมือเนี่ยเคยเห็นน้องทั้งคู่อยู่แล้ว
ครับ
อืม
ป๊อยก็โอเคสบายใจ
ก็เลย hands off เลยก็คือมั่นใจเลย
มั่นใจแน่นอน
ว่างานนี้อาจจะต้องแบบว่า สุดยอด
ใช่ใช
ใช่ไหม่
ใช่
อืม แล้วบอกว่าพอพูดถึงว่ารู้จักกันตั้งแต่เด็กเลย ไม่ pressure เลยนะกับคนที่อยู่ตรงกลางอ่ะไม่
ไม่เลย
pressure เลยนะ
คือหนูอ่ะส่วนตัวหนูรู้สึก pressure ในความรู้สึกที่
อ๋อเหรอ
ไม่ได้รู้จัก ไม่ได้รู้จักนัทจังเป็นการส่วนตัวแล้วก็ตอนนั้นยังไม่ได้รู้จักพี่ปอยเป็นการส่วนตัว
อ่าอ่า เออ
อ่าฮะ
แต่ว่าได้ยินชื่อนัทจังมาตั้งแต่ก่อนแข่งรถ
ครับ
เออแล้วก็ได้ยินชื่ออปอ
แล้วปอยอ่ะ
มาตั้งนานแล้วเออ เออแล้วพอมาแข่งซูเปอร์เทอร์โบก็ได้ยินชื่อพี่ปอยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าคือรู้สึก
ครับ
pressure แบบว่าโอ้โหแบบเก่งกันทั้งนั้นเลยมือดีกันทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะขับได้ดีหรือเปล่า แล้วก็จะแบบเข้ากันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ก็ก่อนที่เราแข่งเราก็แบบได้คุยกันได้เจอกันอะไรเงี้ยก็แบบ
อืม เจอกันอืม
friendly casual ก็แบบเข้ากันได้ดีค่ะ
อืม แล้วในทีมนี้บอกว่าใครบอกว่าใครจะเป็น leader ของทีมนี้หรือว่าจะ rotate กันเป็นโดยสถานการณ์แต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะคือโดยมากแล้วใครเป็นคนที่บอกว่าเป็นคนที่รับการแล้วก็สั่งการซะส่วนใหญ่
ก็น่าจะพี่ปอย
จะเป็นพี่ปอยเนาะ
ใช่
แล้วก็การที่เราจะบอกว่าบริหารเล็กๆนะไอ้อย่างเงี้ยบริหารในทีมอ่ะ
ใช่
ทางด้านจิตใจทางด้านอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องมีอะไรบ้างอะเกี่ยวกับสาม
อ๋อ ก็คืออย่างแรกเลยปอยรู้สึกว่าคือน้องสองคนเขาก็คุยง่ายด้วยเราสามารถพูดกับเขาตรงๆได้เลยคือเขา
อืม
ครับ
รับฟังเราด้วยอะไรเงี้ย
อืม
เขามีคำถามอะไรเขาก็ถามซึ่งมันก็ง่ายคุยกับพี่ทีมงานน้องสองคนเขาก็คุยได้
อืม อืม
ใช่ปอยก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากอะไรเงี้ยครับใช่
แต่ถ้าสมมติว่าคนหนึ่งใครสักคนเนี่ยเกิดแบบว่าหงุดหงิดกับอะไรสักอย่างอ่ะแต่ว่าเหมือนกับพยายามเก็บไว้ในใจแล้วก็พยายามข่ม คือเพื่อที่จะไม่ให้มัน affect ทีมอ่ะแล้วก็ทาง point เกิดแบบว่า มี sense อยู่อะว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างที่มันต้องเป็นอย่างเงี้ยทางน้อง
อืม อืม อืม
point เนี่ยจะคุยกับเขายังไง
ถ้าเป็นปอยเองนะปอยคงเลือกที่จะพูดตรงๆมากกว่าแล้ว
ครับ
อืม
ก็อยากให้น้องเขาพูดออกมาตรงๆมีอะไรที่ไม่สบายใจหรืออยากคุยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ค่ะใช่ ให้มันเคลียร์ให้จบอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ผม
อืม
ก็ให้มันเป็นเหมือนเดิมใช่
ครับเพราะว่าการสื่อสารระหว่างกันและกันอ่ะมันสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะเรื่องเกี่ยวกับทีมยิ่งแข่งรถกัน
ค่ะ อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
เออเพราะว่าอันนี้ก็คือว่าต่างคนต่างต้องแข่งรถคันเดียวกันใช่ไหมไป 12 ชั่วโมงอ่ะเขาแบ่งกันยังไงอะนะ
หรือ ใช่ค่ะใช่ใช่
ไอการแข่งขันอย่างนี้
คือตอนเนี้ยก็พูดกันเล่นๆอยู่
คือใครไป
คือบอย ปอยนัดจางลูกนัดนัดจางลูกนัดปอย
อืม <laughs>
คนละชั่วโมงครึ่งอันนี้พูดกันเล่นๆอยู่แต่ว่า
อ๋อพูดกันเล่นๆอยู่ใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้ว <laughs> จริงๆแล้วก็คุยกันก็คือเราอาจจะแบ่งกันขับประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งดูก่อนว่าเป็นยังไงอะค่ะเพราะว่าเรายังไม่เคยซ้อมนานขนาดนั้นกับ
อืม
ครับ
รถที่เป็นของปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ใช่แล้วก็ถ้าเราไหวเราก็จะสลับกันสามคน rotate ไปเรื่อย
คือในตรงที่ว่าตัวผมเองไม่เคยเป็นนักขับมาก่อนหรือว่าไม่เคยเป็นอะไรคือ
ๆใช่
การสื่อสารกัน ภายในรถอะถ้าสมมติว่าใครสักคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถอะ
อืม
เขาจะสื่อสารกับ คุณโดยตรงมะหรือว่าเขาจะมีอีกคนหนึ่งที่สื่อสารกับคือเขามีการ communicate กันยังไงอะในรถอะ
จริงๆมีอีกคนหนึ่งค่ะที่เป็นทีม manager
ผู้จัดการทีมอืม
ที่จะคอยบอกว่าตอนนี้ situation เป็นยังไงในสนามหรือว่าsituation
อ่า
ของรถเป็นยังไง
ครับ
มีการต้องการจะเปลี่ยนคนขับไหมหรือว่าต้องการเรียกให้เข้า
อืม
pit อะไรเงี้ยก็จะมี มีไมค์คุยกันมีวอลไว้คุยกันตลอดค่ะ
อ๋อ แล้วถ้าสมมติว่าเขาโดยสาเหตุอะไรเราบอกว่าเราอยากจะเปลี่ยนขึ้นมาทางอีกสองคนนี้คือปล่อยยิงฉุบกันแล้วเปล่าว่าจะไป
ไม่ค่ะ
จะมีเรียงอยู่แล้วค่ะ
อ๋อจะมีเรียงอยู่แล้วใช่ไหมว่าไปแล้วก็ต่างคนต่างไว้ใจกัน
ใช่
แน่นอน
100%
ไว้ใจ
ปอย
ไว้ใจนะคะ
ค่ะ
100%
อืม
ค่ะ
โอเค แล้ว ความสัมพันธ์ที่อยู่นอกการแข่งขันล่ะ
ค่ะ
ก่อนที่จะมาแข่งขันหรือว่ามีการไป ผมรู้นะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเขาคงไม่ไปดูหนังกันตอนนี้แต่ว่าจากคำพูดสมัยก่อนนะก็บอกว่าไปกินข้าวดูหนังกันใช่ไหมมันจะอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมอืมอืม
มันมีกันบ้างไหมมีงาน hang out กันบ้างไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
กินข้าวเลยมั้งถ้าว่างตรงกันนะคะ
อืม
ใช่เพราะว่านี่ก็ทำงานกันหมดแล้วแล้วก็อยู่
อืม
ครับ
กันคนละโซน
คนละ
เลยใช่
พื้นที่เลย
ก็จะยากนิดนึงใช่ค่ะ
อ๋อ ก็พูดง่ายๆก็คือว่าตอนที่มารวมฝีมือกันก็มารวมฝีมือกันที่นี่
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อ่าอย่างเงี้ย
แต่มีคุยกันไหมมีคุยกันเนาะมี
คุยกัน
กัน
นัดกันไหมนัดกัน
เรื่อยๆ
เรื่อย
บ้าง
อืม
ว่างไม่ว่างอะไรก็
ครับ
ว่าไปใช่
เดี๋ยวเพราะว่าบางทีนี่นะ จากคำว่าทีมอ่ะใช่ไหมมันก็คือต่างคนต่างไว้ใจกันค่อนข้างเยอะ ระหว่างทีมกับ คนที่หรือว่าทีมที่มาสร้างรถยนต์นี้ให้รถมันสมบูรณ์แบบเพื่อจะให้เราแข่งหรือว่าทีมกับทางผู้บริหารใหญ่ที่ support เรื่องเกี่ยวกับการinformation เงินหรือว่า support ต่างๆนานากับทางผู้ใหญ่หรือว่ากับทีมกันเองอ่ะที่ต้อง support กันทางใจแล้วก็ไว้ใจฝีมือกันการตัดแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือไว้ใจการตัดสินใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เลยเข้ามามีอีกประเด็นหนึ่งว่าถ้าสมมุติว่าคนสักคนหนึ่งอะบอกว่าตัดสินใจและอีกคนหนึ่งอะไม่เห็นด้วยอะ เออจะ react กันยังไงดีอะ
จริงๆก็คงเหมือนที่พี่ป๊อยบอกคือเหมือนเราแข่งกันมาก็เป็นปีที่สองเนาะ
อืม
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 คือเข้ากันโดยคือไม่เคยมีปัญหาอะไรอะค่ะ
ส่วนมากไม่ค่อย คือส่วนมากก็จะพูดกันตรงๆว่าแชร์ไอ่เดียกันมากกว่าว่าแต่ละคนเห็นความคิดเห็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
เนอะ ใช อย่างนี้ดีไหม ใช่
ครับครับ
ขับแบบนี้หรือรถอย่างนี้ใช้คันนี้ดีไหมอะไรไงคือจะแบบโคกันตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
อืม
ไม่ได้มีแบบความเห็นจะแบบแตกแยกกัน
อืม
โอเค
ใช่
ยังไม่มี
ดีเลย แล้วก็การเป็นผู้หญิงทั้งสามคนอ่ะใช่ไหมที่ลงมาแข่งอ่ะกับกีฬาที่โดยมากแล้วอ่ะมันจะครองโดยผู้ชายนะในโดยประวัติศาสตร์ในโดยทุกอย่างเลยอ่ะใช่ไหมของมัน มีความรู้สึกไงบ้างฮะ power ขึ้นไหมหรือว่ามีความรู้สึกว่าเราแบบ สุดยอดอยู่แล้วเราหรือ
แน่นอนค่ะ
ใช่ไหมเราสุดยอดอยู่แล้วคือมั่นใจแค่คนเดียวก็มั่นใจละ สามคนรวมกันนี่คือแบบว่า ฟ้านี่ระเบิดเลยใช่ไหม
คือจริงๆการแข่งรถเนี่ยมันก็ต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างอย่างเช่นรถอย่างเช่นทีมนะคะแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยคือเราสามคนนะก็แข่งกับผู้ชายอยู่แล้ว
ยังไง ครับ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นความมั่นใจในระดับหนึ่งว่าเออเราก็พอมีดีอยู่
สู้ได
อืมอืมอืม
เอ้อเราสู้ได้
ใช่
แล้วทีเนี้ยถ้าเป็นในการของ Endurance เนี่ยคือหนึ่งเลยรถเราก็มีประสิทธิภาพ
ครับ
เครื่องยนต์เราก็มีประสิทธิภาพแล้วก็ทีมเราเนี่ยก็เป็นทีมที่สามารถ manage ง่าย
ครับ
รับฟังกันแล้วก็คุยกันได้ มันก็ทำให้เราไม่ได้รู้สึก doubt ตัวเอง
ครับ
ว่าแบบเอ้ยเราจะสู้เขาไม่ได้เออเพราะว่า
อืม
อืม
เราก็มีดีมีความมั่นใจ
แล้วมันมี
อืม
จะไม่บอกว่าจะไม่ถามว่ามีทีมไหนไหมแต่มันมีสถานการณ์ไหนไหมในบางคนที่เขาขับที่เรารู้สึกแบบมันแบบ แบบเราจะต้องเอามันให้ได้อย่างเงี้ยมีไหมไอ้อย่างเงี้ย
มันมีอยู่แล้วแหละค่ะ
ก็มีบ้าง
มันมีอยู่แล้วเลยใช่ไหมบอกว่ามันมีกลางกระบาดกลางหัวแต่ละคนที่
<laughs> บางๆใช่ อืม
หนูว่ามันเป็นเรื่องปกติของเกมกีฬา
ครับ
มันเป็นเหมือนสถานการณ์แบบที่เกิดขึ้นในสนามโดยที่เราไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นมากกว่า
อืม อืม
อืม
ค่ะ
อืม
ครับ
ใช่
โอเคเลย
แต่ของอย่างเงี้ยออกมานอกสนามก็เป็นเพื่อนกันปกติ
ตอนนี้ ครับ
อืม
แล้วเรามาพูดถึงอนาคตของคุณสามคนเถอะ
อืม
ว่าอนาคตของการเป็นการที่เราจะเป็นทีมแล้วก็ทำแล้วก็การแข่งขันต่อเนื่องอย่างเงี้ยบอกว่ามองว่าเป็นยังไงบ้างอะ
อืม
พี่ไปเลย <laughs> หัวเรือ
ป๊อยอ่ะ
<laughs>
ก็ปีหน้าเนาะ25 ชั่วโมงปอยก็จองน้องสองคนไว้แล้วแต่
ครับ
แต่ก็อาจจะต้องหา
ว่า
teammate เพิ่มค่ะ
แต่ว่าใช
เพ่ราะมันเป็น 25
อ่า
ใช
ชั่วโมง
ครั่บเพราะว่าทหารกันออกมาแล้วอ้าวแล้วต่างประเทศหรือว่าอะไรเนี่ยลองคิดกันบ้างไหมว่าเราจะไป
แต่
เป็นทีมแล้วไปแข่งกันมันมีไหมอย่างเงี้ยต่างประเทศ
Endurance ไม่ค่อยมีนะเท่าที่ปอยได้ยินน้อยมาก
มันน้อยมากค่ะ
อืม
เหรอ
ใช่ค่ะ
ต่างประเทศมันจะมีแต่ sprint race ปกติ ไม่ค่อยมี
อ่า
ใช่
endurance
ใช่
ครับ เออแต่มันก็น่าจะสนใจเนาะถ้าสมมติว่ามันเกิดมีบอกว่าที่ที่เขาบอกว่ามี speed race ในต่างประเทศแล้วพวกบอกว่าสามคนเนี่ยบินไปแล้วก็บอกว่า
มีแต่แบบคือเคยไปแข่งด้วยกันคือเป็นทีมเดียวกันแล้วไปแข่งด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะใช้ช่วยกันเป็น teammate อย่างนี้
แต่เป็น sprint race ใช่ใช่
ครับ
มากกว่า
โอเคเลยโอเคเลยแล้วมีอะไรฝากทางน้องๆไหมครับ
เชิญเลยครับ
พี่โตสุด
นะ
อาจารย์ก่อนเลย
อ๋อน้องๆเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย
น้องๆเกี่ยวกับบอกว่าการที่เหมือนกับว่าสิ่งที่เราคุยกันนะว่าการเป็นทีมการที่เราเหมือนกับว่าบางทีมารวมกันแล้วก็มามีจุดหมายเดียวกันใช่ไหมบอกว่าสิ่งที่พวกเขาอ่ะจะต้องสร้างตัวเขาเองอ่ะถ้าสมมติว่าเป็นน้องผู้หญิงอ่ะที่อยากที่จะมาแข่งทางด้านทีมหรือว่าอยากที่จะมีเพื่อนมีฝูงอะไรอะไรอย่างเงี้ยและอยากจะมาทำแบบอย่างเงี้ยเขาควรจะพวกพี่ๆอ่ะควรจะแนะนำยังไงเขา
ค่ะ ค่ะ อือหือ
อืม
ใครก่อน
เอานัดจังเลยค่ะปอย
อ๋อโอเค สำหรับหนูนะคะก็จริงๆเดี๋ยวนี้นักแข่งผู้หญิงก็ค่อนข้างเยอะเนอะเยอะมากๆค่ะด้วย
อืม
ครับ
ความที่มันเป็นกีฬาที่เริ่มเปิดกว้างมากขึ้นเนอะแล้วก็คนสามารถจับต้องได้มากขึ้น
อืม
อืม
คือถ้าอยากจะฟอร์มทีมอยากจะแบบแข่งเป็นทีมคือจริงๆหลักๆมันขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่มากกว่าแล้วก็ขึ้นอยู่กับสปอนเซอร์มากกว่านะคะ
อืม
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 จริงๆนักแข่งแต่ละคนเนี่ย ไม่รู้จักกันเผินๆแต่ว่าพอเราได้มาใกล้ชิดกันหรือว่าได้ร่วมงานกันเนี่ยจริงๆมันก็คือกันเองอะ friendly
ใช่
อืม
กันคือแบบ lovely กันตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือไม่ได้มีใครน่ากลัวค่ะคือต่อให้เราจะหน้านิ่งกันเวลาแบบเดินเดินไม่รู้จักกันแต่ถ้าคือรู้จักกันแล้วเฮ้ยเราอาจจะ
ครับ
เออเราก็ติงตองเหมือนกันเนาะอืม
เป็นอีกคนนึงใช่เราคือติงตองเราไม่ได้แบบจะหน้านิ่งแล้วก็นิสัยจะนิ่งเหมือนกับที่เจอกันอะไรแบบนี้
ครับ
ใช
อืม่
เพราะว่าเวลาใส่หมวกกันน็อกกันมันจะโผล่แต่ตามาไงมันก็เลยบอกว่าจะเข้าหามันยากแล้วตรงนั้นอ่ะ
เออ
ใช่ใช่
เพราะเราทั้งไม่รู้หน้าทั้งไม่รู้ใจอ่ะ
อืม
ใช่
อย่างเงี้ยก็เลยเห็นหน้าตาออกมาแล้วก็มันก็อย่างเงี้ยอ่ะ
อืม
ใช่
ค่ะ
คุณ
เออคุณอาจว่ามันก็เป็นเรื่องของความชอบด้วยค่ะคือพอเรามีความชอบในอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็อยากที่จะทำมัน
ครับ
พวกเราทั้งสามคนเนี่ยก็ชอบในการขับรถในการแข่งรถ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยน้องๆที่อยากจะแข่งรถหรือว่าอยากจะฟอร์มทีมแข่ง endurance อะไรเงี้ยก็น่าจะเกิดจากความชอบแล้วก็passion ที่แชร์ร่วมกันกับคนในทีม
ครับ
นะคะแล้วก็ ประเด็นเนี้ยน่าจะสามารถทำให้มัน drive goal ได้ คือถึงแม้ว่า รถเราอาจจะไม่ได้แรงมาก หรืออาจจะไม่ได้สู้คู่แข่งมากอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเรา มี goal ด้วยกันกับคนในทีมเนี่ย มันทำให้เราไปต่อได้ในหลาย step มากกว่าการแข่งรถด้วยซ้ำ
อ่า จริงอันนั้นก็จริง
อืม
นั่นก็จริง
ใช่ค่ะ
ว่ายังไงครับน้องพอย
ค่ะ
ยากเลย
ของปอยเนาะ ก็สำหรับปอยก็เห็นด้วยกับลูกนั้นนะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาก็เหมือนหันมาสนใจรถกันมากขึ้นอะไรเงี้ยแข่งรถกันมากขึ้น
ใช่
อืม
ก็ปอยคิดว่าส่วนตัวก็คือดีกว่าเราไปขับบนถนน
อืม
ด้วยความเร็วมันไม่ปลอดภัยถ้าสนใจจริงๆเนี่ยมันมีหลายรุ่นการแข่งขันที่สามารถมีหลายรายการมีหลายรุ่นที่สามารถลงได้ตาม กำลังทรัพย์หรือความชอบของตัวเองเนี่ยลองมาวิ่งดูแล้ววันหนึ่งก็อาจจะฟอร์มทีมแบบเราสามคนก็ได้
ครับ
อืม
ใช่ค่ะ
เพราะผมเป็นคนหนึ่งนะที่เชื่อว่าผู้หญิงอะทำทุกอย่างที่ผู้ชายทำได้
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เรารู้อย่างเดียวแต่มันอยู่ที่ความกล้าแล้วมันอยู่ที่ความเหมาะสมของงาน
อืม อืม
ใช่ไหมว่าจะให้ใครมาทำอะไรมันก็ต้องอยู่ที่ความเหมาะสม
ใช่
ใช่ไหมแต่ว่าพอพูดถึงการฟอร์มอย่างเงี้ยมันอยู่ที่จิตใจอย่างเดียวเลยอะ
ใช่
คือว่าใจมันพร้อมมะที่จะลุยใช่ไหมแล้วก็ทุกอย่างมันพร้อมมะถ้าพร้อมก็ควรที่จะลุยเลยเนาะ
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
อ่า
อย่าไปกลัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เรียนรู้กับมันไปได้เรื่อยๆโ
ผู้ชายหลายคนยังกลัวพวกเราเลย
จริงเห
โอ้
น
รอใครอ่ะ
พี่อะเชื่อนะเอเรื่องเนี้ย
ฟอร์มทีมขึ้นมาแบบนี้คือแบบทุกคนจะแบบโอ้ย
เออ
BM น่ากลัว BM น่ากลัวอย่างนี
เออ้ เชื่อเลยเชื่อเลยเพราะว่าเห็นนี่นะบอกว่าประวัติของแต่ละคนนี่ก็ดุเดือดเก่งกาจอย่างเงี้ยพอรวมกันมาเป็นสามแล้วคราวนี้แหละตา ประกายของตาที่โผล่มา จากหมวกกันน็อกนี้บอกว่า ไม่มีใครก็ต้องเขาต้องหวั่นกันแหละใช่ไหมต้องเกิดความหวั่นไหวมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมให้เขาหวั่นไหวไว้บ้าง ใช่ไหมเออถ้าอย่างนั้นนี่นะบอกว่า Three Crown Racing นะกับทีม นักแข่งผู้หญิง ในรายการนี้ต้องขอให้ยูบอกว่า โชคดีแล้วก็บอกว่า ขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ คุณสามคนต้องการ
ค่ะ
ค่ะ
นะตอนนั้นในทีมงานของ We Motorsport แล้วก็ UNME Digital Magazine ต้องขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่อุตส่าห์มาสละเวลาแล้วก็มาไร้สาระกับผม
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
เนาะมาฟังในสิ่งที่มันแปลกๆว่าถามมันทำไมอย่างเงี้ยน่าจะไม่หรอกแต่ว่าน้องๆอ่ะเขาดีใจที่จะได้มีบอกว่าตัวอย่าง
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
พี่ๆอ่ะที่เป็นผู้หญิงด้วยเป็นคนแข็งแรงแข็งแกร่ง แล้วก็เป็นผู้นำเขาก็เหมือนกับว่าเนี่ยเป็นของขวัญให้เขาในเดือนของคริสต์มาส
อ่า
นะ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณสาม
ค่ะขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ